สวัสดีค่ะ เอกออโต้คาร์ พัฒนานิคมลพบุรี วันนี้เรามาพร้อมกับรถสวยๆ เช่นเคยเลยนะคะ Mitsubishi Mirage รุ่น หนึ่งจุดสอง GLX ABS Airbag ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ กระจังหน้ากรอบโครเมียม มีไฟ แอล อี ดี มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมเท่ๆเลยนะคะ ล้อเดิมแท้จากโรงงาน มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง กันสาดแท้ทั้งคันเลยค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ ติดต่อเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เพจ Facebook เอกออโต้คาร์ พัฒนานิคมลพบุรี ไอ จี ไลน์ แอด เว็บไซต์ และ YouTube ปรึกษาเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ คันนี้มี ห้า ประตูนะคะ ฝาประตูท้ายเดิมค่ะ น็อตเดิมทุกตัวเลยนะคะ ภายในห้องเก็บสัมภาระสะอาดและกว้างมากเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงที่เต็นท์สาขาของเราได้ทุกวันเลยนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด เจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะคะ ภายในห้องโดยสาร เบาะด้านในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำ เข็มขัดนิรภัยครบทุกจุด ด้านข้างประตูห้องคนขับ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่ค่ะ เครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม คันนี้เป็นจอดิจิตอลนะคะ ออกรถได้ทุกที่ทุกอาชีพ เอกสารไม่ยุ่งยาก มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรี ส่งรถฟรีถึงที่ทั่วประเทศค่ะ เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เครื่องเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยแงะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอกออโต้คาร์ พัฒนานิคมลพบุรี คัดรถสวยเกรด เอ คุณภาพดีเท่านั้น ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ ทางเรามีรถสวยๆ มาลงให้ชมกันทุกวันค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับรถสวยๆ ของเอกออโต้คาร์ พัฒนานิคมลพบุรี สำหรับคันนี้ สวัสดีค่ะ